เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๋าเอารถ Toyota Revo นะคะ2คันสวยแบบแพ็คคู่เลยนะคะ กับรถปีใหม่ๆใหม่น้อยๆนะคะ แล้วก็ได้รถสภาพเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ไม่ใช่คันนี้ <laughs> 2 คันนี้ที่จ๊ะจ๋าตั้งไว้ให้ชมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปี 2020 แล้วก็ปี 2021 นะคะ ชอบแบบไหนนะคะ กริ้งกร้างคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกับจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเริ่มจากคันที่ไมล์น้อยสุดเลยนะคะสำหรับคันสีขาวนะคะ คันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นตัว 2.4 Entry ปี 2020 ไมล์ 90,000 โลค่ะท่านผู้ชม สีขาวสวยๆเลยนะคะ ทำไมน้องจ๊ะจ๋าเอา 2 คัน 2 สีนี้มาเปรียบเทียบกัน เพราะว่า คันสีขาวเนี่ยนะคะเป็นปี 2020 และสีบรอนซ์เงินเนี่ยนะคะเป็นปี 2021 ลูกค้าอยากได้แบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตัว 2.4 Entry นะคะปี 20 เนี่ยของเขาจะได้ในส่วนของไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้ารมดำสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ถามว่าราคา 2 คันนี้แตกต่างกันไหมราคาเท่ากันนะคะ 599,000 บาทค่ะนะคะ ราคา 2 คันนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นตัว Super Flex นะคะ แต่คันนี้ไมล์เยอะกว่านิดนึงนะคะคันสีบรอนซ์เงินไมล์อยู่ที่ 120,000 โลนะคะอายุปีก็คือใหม่กว่านะคะ ราคาเท่ากันแต่ไมล์เยอะกว่า หรือลูกค้าชอบคันนี้นะคะ 599 เหมือนกันนะคะ แต่ชอบสีขาวก็จัดคันนั้นได้เลย สวยกินกันไม่ลงนะคะ ลักษณะแตกต่างกันแค่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ชอบแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ ราคาเท่ากันจะเอาไมล์น้อยหรือจะเอาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ก็พูดคุยคอมเมนต์มาหาจ๊ะจ๋าได้ มาดูคันแรกนะคะ คันสีขาวกันเลยนะคะ แคปทะเบียนไว้เลยนะคะ1ขอไข่ดเด็ก4779นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ คุณลูกค้า สามารถ เอาไปใช้พร้อมกับตัวรถได้เลยนะคะ ตัวรถสวยนะคะท่านผู้ชมดูรายละเอียดรอบคันได้เลยนะคะ ไฟหน้านี่ไซส์กริบมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะไมล์ 90,000นะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงเนี่ยคมชัดเป็นเส้นสายสวยเงาวับเลยนะคะ คือรถเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะท่านผู้ชมรายละเอียดรอบคันไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้านะคะ รายละเอียดรอบคัน น้องจ๊ะจ๋ารีวิวทุกคันเนี่ยมีแต่รถเกรด A นะคะ ทุกคนน้องจ๊ะจ๋าขายรถเกรด A เกรดเดียวจะไม่มีเกรดอื่นผสมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามาหาจ๊ะจ๋าเนี่ยได้รถเกรด A แน่นอนนะคะ มาดูล้อแม็กนะคะท่านผู้ชมนี่ ความสวยความเงาของตัวล้อแม็กนะ คือเงามากๆนะคะ เป็น แม็กสีดำนะคะ ดำเมทัลลิกแล้วแบบปัดเงานะคะลูกค้าทำให้ดูสวยมากด้วยนะคะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะแม็กแท้แม็กเดิม standard โรงงานนะคะ รถจะไม่มีแปลงนะคะ ได้ยางยี่ห้อดันลอป เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมไม่มีแปลงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่มีแปลงเลยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะมาพร้อมกับบันไดทางขึ้นที่เป็นของเดิมแท้หมดโรงงานถ้าพูดถึงว่าไมล์แค่ 90,000 นะคะลูกค้าแล้วราคามันหายไปตั้งเกือบ 250,000 นะคะตอนนี้ลูกค้าได้ไมล์ 90,000 แถมยังได้4ประตูออโต้นะคะคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ รอยตำหนิไม่มีนะคะแล้วก็เป็นรถเล่มเอกสารพร้อมทุกอย่างรถใหม่สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะคันนี้สวยจริงสวยจึงนะคะใครสนใจใครอยากได้รีบคว้าเลยนะคะรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆนะชอบขาวชอบบอลนะคะทักมานะคะเนี่ยจ๋าให้ดูรายละเอียดรอบคันนะคะนี่ก็คือให้ดูก่อนนะคะคันสีขาวนะแต่ถ้าชอบคันสีบอลเงินรอแป๊บหนึ่งนะคะน้องจ๋าให้ดูรายละเอียดคันนี้ก่อนแล้วก็ ถ้าใครชอบทั้งสองคันชวนเพื่อนมาซื้อเลยแบ่งกันเลยคนละคันเพื่อนขาวเราเทาหรือเพื่อนเทาเราขาวก็ได้นะคะน้องจ๋าจัดให้พร้อมกันได้เลยออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศนะคะอ่ะไฟท้ายกันบ้างนะคะสวยๆเดิมๆเหลี่ยมๆวาวๆแบบนี้นะคะบันไดทางขึ้นนะคะตัวนี้ นะคะไม่มีบุบนะคะไม่มีสลายไม่มีชำรุดไม่มีชนไม่มีโดนถอยชนแน่นอนนะคะ ที่เปิดโครเมียม liner สภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ liner สภาพใหม่มากสภาพเดิมมาก นะคะดูตัวนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวากันเลยชัดๆเต็มๆนะคะเดี๋ยวว่ามาดูรถตัวจริงก็บอกว่าหาน้องจ้าจ๋าว่าไม่ตรงปกไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องจ๋าใช้กล้องรีวิวสดนะคะใช้กล้องสดในการรีวิว ดูแลเคสเองทุกเคสเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาดูช่วงล่างนะนี่ เพลากลางนะคะแหนบถ้อยเสียล้อไหลไม่มีแปลงค่ะนะถ้ารถคันไหนแปลงมาดัดสภาพมาบอกเลยน้องจ้าจ๋าไม่มีให้ขายให้นะเพราะว่าน้องจ๋าขายเน้นรถเดิมนะคะหน่วยเน้นเดิมโรงงานนะคะ แล้วมีการตรวจสอบ inspector ให้ทุกคันนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถไม่สวยนะนี่สภาพเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้ เพลากลางแหนบท่อเสียหรือว่าจะเป็นแคสซีต่างๆเดิมทั้งหมดเดิมทั้งคันนะคะอันนี้ก็คือให้ดูรอบคันแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะฟิล์มเนี่ยนะคะของติดยี่ห้อมาอย่างดีเลยติดให้แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ทำเพิ่มเติม มาดูภายในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในสักครู่พาดูภายในนะคะแผงประตูนะคะแผงประตูนะคะภายในดูก่อนได้เลยนะคะแผงประตูนะคะก็คือจะคุมโทนสีดำตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวปรับมองข้างอัตโนมัติไฟฟ้านะ ลำโพงที่วางแก้วน้ำนะคะนี่ซีลรอยเม็ดอาร์คต่างๆลูกค้าดูไปพร้อมๆกันกับจ้าจ๋านะ เดี๋ยวจะหาว่าเนาะจ๋ารีวิวไม่ละเอียดไม่ได้นะคะลูกค้านี่นะคะชมกันชัดๆเลยนะคะเสียงน้องจ๋าอาจจะแปลกๆนะคะไม่ต้องตกใจช่วงนี้อากาศไม่ค่อยจะดีนะคะไม่สบายนิดนึงนะคะลูกค้าก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนดูคลิปกันต่อค่ะนะคะตัว เบาะนะคะเป็นเบาะ <coughs> เบาะผ้านะคะ แก้มซ้ายมันยุบใช่ไหมเบาะนี้เดี๋ยวแก้ให้ค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวแก้ให้นะนี่สภาพเดิมเบาะเดิมเบาะสวยนะคะ ที่พักแขนนะคะไม่มีขาดค่ะนะคะ แล้วก็คอนโซลเกียร์นะคะ คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะโหมด Eco Mode Power Mode รวมไปถึงคอนโซลนะคะ คอนโซลตรงนี้นะคะสามารถใช้เป็นระบบ touch screen ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีกล้องถอยหลังนะ เพราะว่ารุ่นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่มีกล้องถอยหลังค่ะนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะคันนี้ดูกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคันสีบรอนซ์เงินนะคะนี่นะคะ หรือว่าใครอยากข้ามไปดูสีบรอนซ์เงินแล้วกอได้เลยค่ะนะคะกอวิดีโอเข้าไปได้เลยนะคะนี่นะคะน็อตโครงสร้างจ๊ะจ๋าให้ดูก่อนนะ ว่ามันเดิมมันสวยจริง ว่ารถมันเดิมจริง ๆนะคะ ดูกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ยังสภาพใหม่ๆนะคะ ตัวเบาะแถวหลังเนี่ยนะคะ ที่พักแขนนะคะ ไม่มีชำรุดเต่งเต่งตึงตึงแบบนี้นะคะ ดูตัวเบาะแทบจะไม่มีรอยใช้งาน ไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถไม่สวยนะ มาหาน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยรถตรงปกแน่นอน ต่อให้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ต่อให้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถตัวเองหรือให้ใครมาดูให้ บอกเลยว่าก็พูดเสียงเดียวกันว่ารถที่นี่สวยจริง เพราะว่าเราคัดมาให้จริง ๆ ไม่ได้แค่คัดเพียงปากเปล่านะ เราคัดจริงทำจริงนะคะ ลูกค้านะคะอ่ะนี่ มาดูคันสีบรอนซ์เงินกันต่อนี่สวยๆเหมือนกัน โอ้โห แม็กส่งสี สีส่งไฟ ไฟส่งคนขับแน่นอน รอนะคะ บอกเลย สวยคนละแบบค่ะลูกค้านะ สวยคนละแบบนะ คันนี้ก็ราคา 599 เหมือนกันนะคะ เป็น 2 ปี ปี 2021 นะคะ ได้ปี 2021 นะคะ แต่เขาจะได้นี่นะคะ ปีใหม่แล้วเนาะเขาจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight นะคะ แต่ว่าไฟตัดหมอกยังไม่มี กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมเนาะเขาจะไม่ได้รมดำเหมือนตัวคันสีขาว ลูกค้าชอบแบบไหนทักเข้ามาได้เลย แต่เรื่องรายละเอียดตัวเดิมรถเนี่ยเดิมเหมือนกันทุกอย่าง นะคะ ต่างกันแค่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างเดียวนะคะ มาดูนะคะแกบด้านข้าง นะคะนี่เหลี่ยมสันตัวรถทุกอย่างคมสวย รวมไปถึงตัวล้อแม็กนะคะนี่แม็กอัลลอยนะคะดิสหน้าดัมหลังนะคะนี่หักพวงมาลัยให้ดูเลยนะคะหักซ้ายล้อให้ดูเลย ว่ารถที่ร้อยจ๋ารีวิวไม่มีแปลงจริง ยางคันนี้ได้ยางโยโกฮาม่านะคะ ลูกค้าได้ยางปี 2024 นี่อะขิงกันเข้าไป2คันนี้ ใคร จะชอบคันไหน ใครจะได้คันไหนก็ดูคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ดันเม้นดันคลิปให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะ จะได้ให้ทุกคนเนี่ยเห็นรถสวยๆว่าจ๊ะจ๋ามันมีเยอะจริงนะคะ จะได้ วิวเนี่ย ดันวิวดันฟีดขึ้นไปเลยนะคะ จะได้ให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่ารถเนี่ยของจ๊ะจ๋าเนี่ยมีให้เลือกหลายคันจริงๆนะคะ เปรียบเทียบให้ดูเลยว่าชอบแบบไหนนะราคาเท่ากันคนละปีแต่ต่างกันที่ไมล์แล้วก็รุ่นเนี่ยนิดเดียวนะคะ สภาพเดิมๆนะคะสวยๆนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในก็ไม่มีชำรุดเหมือนกันตัวนี้เบาะตัวนี้ไม่ได้แก้เลยนะ เบาะคันนี้ไม่ได้แก้เลยขนาดเบาะไมล์120,000นะอู้สภาพเบาะคือใหม่มากละมุนมือมากเลยเวลาจ๊ะจ๋าสัมผัสนะนี่ระบบหน้าจอ touch screen จ้านะคะเลือกระบบได้เลยจะใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเลือกได้เลยนะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ระบบเกียร์ระบบ eco mode power mode เหมือนกันหมดนะคะโครงสร้างเสา A นะคะนี่สภาพเดิม นะคะ สภาพเดิมนะคะแผงประตูสดใหม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราคัดรถเกรด A มาให้เลยเฉพาะเลยจริงๆนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คข้างประตูเนี่ยดูกันชัดๆได้เลย น้องจ๊ะจ๋าอยากให้ FC ของน้องจ๋าเนี่ยได้สิ่งของดีๆนะแล้วก็คันไหนว่าดีว่าเทพจ๊ะจ๋าก็บอกตรงๆนะคะจ๊ะจ๋าเป็นคนตรงๆนะคะ นี่นะคะนี่ตัว ราวจับบันไดก็อยู่ในสภาพแข็งแรงอู้ แน่นมากนะคะ เบาะด้านหลังแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะดูได้เลยโอ้โห นะ คือจะสวยใหม่อลังการกว่านี้มันเกินหน้าเกินตาไม่ได้แล้วนะเนี่ยนะคะเนี่ย สวยมาก คือจ๊ะจ๋าพยายามหาตำหนินะแต่ยังหาไม่เจอ นะคะจะได้บอกว่าตำหนิตรงนี้ตำหนิแล้วจะได้แก้ให้จะได้ชี้บอกลูกค้านะคะแต่น้องจ๋ายังหาตำหนิไม่เจอนะ ถ้าหาตำหนิเจอจ๊ะจ๋าจะได้แจ้งบอกเลยว่าอ๋อจะได้เก็บงานให้นะแต่คันนี้ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นอันนี้มันเป็นริ้วเหลี่ยมของเขาเองนะไม่ต้องตกใจนะตัวเนี้ย แล้วก็ แคสซี่นะคะนี่แคสซี่แท้แคสซี่เดิมไม่มีตัดต่อแน่นอนสบายใจได้เรื่องแคสซี่เนาะเพราะว่ารถตัดต่อตัวถังรถเกรดดีเกรดอื่นไม่เอามาเลยนะคะเอาแต่เกรด A เข้ามาแล้วก็ liner นะเดี๋ยวช่วยหาตำหนิช่วยกันค่ะทุกคนวงมาแคปแล้ววงมาว่าน้องจ๋าจะแก้ให้ได้ไหมทำไมจ๊ะจ๋าไม่เห็นนะคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะทุกคนนะนี่เซ็นเซอร์ถอยสวยๆเลย นะ กล้องถอยไม่มีก็เลยใส่เซ็นเซอร์ถอยมาให้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะทุกคนนะนี่ไฟเบรกตาที่3ไม่มีแล้วนะคะ รีวิวแบบนี้นะคะชัดเจนตรงไปตรงมาลูกค้าชอบนะคะตัว liner นะคะนี่นะคะ liner ให้ดูได้เลยว่าใหม่นะใหม่มากนะคะแม่จ๋านะนี่แล้วก็ตัวสะโพกขวานะคะดูกันได้เลยชัดๆนะนี่นะคะชัดๆสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะนี่ท่อเก็บสายไฟนะคะรายละเอียดตัวรถเดิมทั้งหมดเลยนะคะ FC ใครชื่นชอบนะคะ คันนี้ รีบโทรหาจ๊ะจ๋า ทะเบียน780นะคะแคปทะเบียนไว้เลยแคปทะเบียนไว้เลยเดี๋ยวก้มดูใต้ท้องรถบ้างอ้าวเพลากลางแหนบถ้อยเสียเดิมหมดเลยค่ะนะคะนี่ล้ออะไรสวยๆกริบๆค่ะ นะคะ ไฟท้ายสวยๆเดิมๆ Prerunner Superflex นี่เห็นไหมมันจะเริ่มต้นมีตั้งแต่ปี 2021 นะคำว่า Superflex นะทำไมต้องมีคำว่า Superflex เขาปรับช่วงล่างมาด้วยอู้นะคะก็ดีเหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะสวยเลยนะคะแค่ยางเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ2ตัวเนี้ยคันเนี้ยสวยจริงนะคะด้วยตัวยางเนี่ยบอกเลยว่า แม็กส่งยางยางส่งรถโอ้โหคันนี้สวยจริงหนูบอกเลย สวยจริงลูกค้าสวยจริงๆนะจ๊ะจ๋ายังชอบเลยนะคะมันดูคมๆดีนะคะมันดูคมมันดูเท่มีเสน่ห์ด้วยตัวสีรถด้วยนะคะนี่นะคะใครถูกโฉลกสีอะไรหรือใครชอบแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับน้องจ๋ามาได้เลยนะน้องจ๋ายินดีรับฟังค่ะนะคะน้องจ๋ายินดีรับฟังลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอบคอมเมนต์เองทุกเคสค่ะนะคะไม่ต้องเกรงใจว่าจะโดนแอดมินที่ไหนตอบไม่ใช่เลยนะคะเจ้าของช่องตอบเอง นะอ่ะพวงมาลัย multifunction ค่ะนะคะ มี Apple CarPlay เรียบร้อยครบเซ็ตบลูทูธเชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะคะนี่ headroom สวยขาวเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะนี่คือสภาพเดิมพร้อมใช้อ่ะ เราดูภายในแล้วอุ้ยตัวนี้มี central lock ให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวน้องอาจารย์จะพาไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันทั้งสองคันเลยนะ โอ้โห รีวิว2คันเนี่ยก็เอาซะหูอื้อเหมือนกันนะคะลูกค้านะเพราะว่ามันสวยจริงนะคะบางทีมันก็กินกันไม่ลงเลยนะสองคันนี้นะสวยจริงนะคะน้องอาจารย์ก็รีวิวกล้องสดรีวิวด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากเข้ามาดูรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพค่ะทุกคน รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพถนนเสรีไทยซอย 68 เปิดทำการทุกวันนะคะมาวันไหนก็เจอจ๊ะจ๋าวันนั้นเลย นะคะแต่ก่อนเข้ามาแนะนำให้โทรกริ้งกรางมาก่อนนะเดี๋ยวน้องจ๋าโดนคาบลูกค้าไปกินก่อนนะ ระวังโดนคาบไปกินก่อนนะคะก่อนจะถึงมือจ๊ะจ๋านะ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ เครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะน้องจ๋าจะเริ่มจากคันสีขาวก่อนเลยนะคะกับไมล์ 90,000 ไปดูพร้อมกันค่ะนะคะเครื่องยนต์คันสีขาวกันก่อนเลยนะคะกับไมล์ 90,000 โล นะคะคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะคะกับตัว Super Flex นะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ได้เครื่องยนต์ที่ไมล์ 90,000 ไมล์ใช้น้อยกว่าถ้าท่านผู้ชมซีเรียสเรื่องไมล์คุณผู้ชมเอาสีขาวนะคะเอาสีขาวเลยนะคะคันนี้นะนี่แผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะ คะน็อตฝากระโปรงสวยเรียวๆเหลี่ยมๆชัดๆแบบแสบตาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ เครื่องยนต์นะคะความสวยความสดของเครื่องยนต์นะคะความใหม่นะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องแน่นอนนะคะเครื่องยนต์สวยใสกริบนะคะ ปั๊ม ABS นะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยเดิมใหม่ทั้งหมดนะคะลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยน้องจ๊ะจ๋ายินดีต้อนรับมากๆนะคะน้องจ๊ะจ๋ามีการตรวจสอบ inspector รถให้อีกหนึ่งรอบแน่นอนนะคะก่อนที่จะส่งจัดไฟแนนซ์นะคะฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะฝาเครื่องเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือผุหรือพัง นะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดการใช้งานสิ่งต่างๆอยู่ครบจากป้ายแดงที่ ก่อมานะคะนี่ฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะคะสติกเกอร์มอกคำเตือนนะคะรอยเม็ดโอเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ นี่ใครชอบไมล์น้อยก็เอาไปเลยนะคะคันนี้ไมล์ 90,000 มาดูคันสีบรอนเงินกันบ้างนะคะ นี่โอ้โห คือกินกันไม่ลงจริง ๆนะคะ ใครจะชอบรักพี่เสียดายน้องก็ไม่แปลกเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงนะคะ หรือใครที่จะเอาไปไว้ใช้งานนะคะ เอาไปไว้ใช้งาน อยากได้2คันยกไปเลยค่ะ2คันพร้อมกันจ๊ะจ๋าพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะน็อตฝากระโปรงน็อตฝากระโปรง น็อต โคมไฟยึดโคมไฟเนี่ยนะคะ ไม่มีแกะเลยนะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยถามว่ามันรับประกันกี่ปีนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยนะคะเราต้องมีการเช็คค่า CCA ให้ก่อนจะส่งมอบอยู่แล้วนะคะถ้าใช้ได้อีกสัก 8 เดือนถึง 1 ปีเราจะให้ไปใช้ก่อน แต่ถ้ามันใช้ได้ไม่ถึง 30 วันหรือ 60 วัน เราเปลี่ยนให้ลูกใหม่ นะคะอ่ะนี่ นะคะนี่คานหน้าเดิมนะคะ น็อตเดิม สภาพเดิมสวยกริบทุกหย่อมย่านี่สภาพสวยมากเลยนะคะ FC ใครที่ตามหาอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยเครื่องยนต์ คือ สวยใสทั้งสองคัน จริงๆน็อตไม่มีขยับจริงๆนะคะ คือสวยมากคันนี้สวยทั้งสองคันนี่แหละแต่รู้สึกว่า สีไหนจะเด่นกว่ากันแล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินเลยว่าจะเอาคันไหนนะอ่ะเอาเป็นว่าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็เอามาฝากทั้งสองคันนะคะวันนี้รักทั้งสองสีชอบทั้งสองคันแต่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาคันไหนสีไหนดีเพราะว่าราคาเท่ากันนะคะบางคนชอบไมล์น้อยเอาคันนี้ใครชอบไฟโปรเจคเตอร์เอาคันนี้นะคะคันสีขาวปี 2020 2.4 Entry ไมล์ 90,000 คันสีบรอนเงินนะคะ 2.4 Entry นะคะปี 2021 ไมล์ 120,000 อยากได้แบบไหนทักคอมเมนต์รัวๆสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยจะไม่ได้พลาดโอกาสในการดูรีวิวรถสวยๆอย่าลืมว่าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะสวัสดีค่ะ